คนที่มาด่าผมเนี่ยจะกี่ร้อยกี่พันคน ผมฟ้องหมดเลยครับ ผมฟ้องหมดเลยนะครับ ฟ้องเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งด้วยให้ดำเนินคดีอาญาด้วย ประเด็นที่ มีคนเอาไปโพสต์ นะครับเอาไปต่อว่า สองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องที่ผมไปพูดว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นสำนักสอนเรื่องกระบี่กระบองวันนั้นเนี่ยผมกำลัง ไลฟ์สดที่ไร่องุ่นนาการดานะครับ ต่อว่า ไอ้ตลก ทอล์กโชว์อยู่นะครับ เขาก็มาฟ้องผมว่าเขาโดน ไอ้คนเนี้ยดูหมิ่นเหยียดหยาม เขา ว่าเขาไปสอนใน กระบี่กระบองดาบไทย ซึ่งมันหมดยุคหมดสมัยแล้วเขามีความเจ็บแค้นนะครับ ผมก็คุยสนุกสนุกกับอาจารย์ท่านนั้นนะครับ <coughs> ว่าอาจารย์ ก็ท้ามันต่อยเลย ท้ามันต่อยบนเวทีเลยตัวต่อตัวนะครับ อาจารย์บอกว่าผมคงทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับเพราะผมเป็นครูบาอาจารย์นะครับแต่ลูกศิษย์ผมเนี่ยมันโกรธนะครับผมก็เลยพูดสนุกสนุกไปนะครับ <laughs> ว่า อย่างนั้นก็ยุให้ลูกศิษย์ไปตีหัวแม่นเลยสินะครับมันจะได้ไม่พูดดูหมิ่นดูแคลนอะไรอีกนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะให้ไป ตีหัวเขาจริงๆหรอกครับ นะฮะเขาบอกโอ้ยเดี๋ยวโดนตำรวจจับ ผมก็เลยบอกมาเดี๋ยวแนะวิธีให้ทำยังไงไม่ให้ตำรวจจับ เป็นการพูดสนุกสนาน คนอย่างผมถ้าจะทำแล้วเนี่ยจะไม่พูดไม่แสดงอาการโกรธอะไรเลย แล้วผมไม่ใช่นักเลงหัวไม้ ที่จะไปยุให้ใครไปตีหัวใคร นะครับแต่การพูดคุยกันเนี่ยในร้านกาแฟ หรือพูดคุยกันสนุกสนานเนี่ยมันก็จะจินตนาการไปได้เรื่อยแหละครับ ในขณะที่อารมณ์โมโหโกรธ นะฮะก็จะบอกกับ FC ผมว่าอย่าไปโกรธไปว่าเขาเลย นะครับอย่าไปโกรธไปว่าเขาเลยนะครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน คุณจะทำมาหากินอะไรก็ว่าไป นะครับ ผมไปต่อว่าเขาแล้ว ผมออกมาต่อสู้แล้วในสิ่งที่เขาไม่ควรพูด ในสิ่งที่ผมเคารพนับถือ ต่อไปผม วิเคราะห์เอาเองนะครับว่าเขาคงไม่กล้าพูดอีกแล้ว แต่ว่าการที่ผมออกไปต่อว่าทำให้เกิดกระแส ต่อต้านกันไปมารุนแรงเนี่ย ทำให้เขาประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เขาปรารถนาด้วย นะครับ แล้ว ก็จะมีบุคคลที่เป็นกองเชียร์ เข้ามาโพสต์ว่าผมใส่นาฬิกาวันนี้นาฬิกาที่ผมใส่นี่ก็ไอราคา1,000 กว่าบาทผมไม่ใช่เป็นคนดัดจริต ส่วนนาฬิกาไอ้ ยี่ห้ออะไรนะ อีกอันหนึ่งเนี่ยยี่ห้อสีดำๆอ่ะ นั่นผมซื้อมา 7,000 กว่าบาท แต่ขึ้นไปโพสต์ภาพว่าราคา 30,000 กว่าบาท เข็มขัดลูกชายซื้อให้ผมถามแล้วราคา10,000 กว่าบาทนะครับ10,000 กว่าบาทก็ไปโพสต์ว่าราคา 60,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่ง ผมก็ให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยรวบรวมข้อมูลเข้าไว้แล้วผมจะแจ้งความดำเนินคดีทั้งสองท่านนี่อีกท่านหนึ่งไม่รู้ว่า เป็นอะไรนะครับน่าจะเป็นสสหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นศิลปินอะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่วนไอ้พวกที่มาด่าผมเนี่ยไม่เป็นไร ผมเนี่ย เจ็บตัวคนเดียว แต่คนที่มาด่าผมเนี่ยจะกี่ร้อยกี่พันคน ผมฟ้องหมดเลยครับ ผมฟ้องหมดเลยนะครับ ฟ้องเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งด้วยให้ดำเนินคดีอาญาด้วย ผมยกตัวอย่าง อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างว่า มี ไอ้ ยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ไป ดูหมิ่นคุณอาชียะ นะครับ ศาลตัดสินจำคุก6 เดือน ให้ชดใช้ทางแพ่ง 100,000 บาท 100,000 บาทนะครับ ถ้าไม่ชดใช้ศาลท่านก็จะจำคุก แต่ถ้าชดใช้ศาลก็รอลงอาญา2 ปี นี่คือพื้นฐานนะครับ แต่ก็มีบางท่าน ไปดูหมิ่นศาลจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญา นะครับไม่รอลงอาญา ค่าชดใช้ทางแพ่ง3 ล้านบาท ผมก็ให้เก็บทั้งหมดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมรวมทีเดียวนะครับรวมทีเดียวก่อนที่คดีจะขาดอายุความ ผมจะดำเนินคดีทั้งหมดเลยครับ ดำเนินคดีทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งด้วยนะครับ แล้วผมโพสต์เตือนไปแล้วนะครับผมคอมเมนต์ไป ในช่องเขาอะว่าผมจะ ดำเนินคดีคุณนะครับ เพื่อจะได้บอกเขาว่าเขาจะได้เตรียมเงินไง เขาจะได้เตรียมเงินเขาไว้นะครับไม่นั้นเดี๋ยวฉุกละหุกนะครับ สำหรับคุณโน้ตนี่ผมไม่โกรธเขาครับเขาคุณโน้ตเองนะคุณโน๊ต อุดมเนี่ย ผมถือว่าผมต่อว่าไปแล้วจบ นะครับจบ เขาเป็นศิลปินตลกทอล์กโชว์เขาก็ต้องหามุกหาอะไรมาเล่นนะครับ ผม ไม่ติดใจแล้วไม่ติดใจคุณโน้ตแล้วนะฮะไม่ติดใจคุณโน้ตแล้วเพราะผมต่อว่าไปแล้ว นะครับต่อว่าไปแล้วนะครับ ส่วนในพวกกองเชียร์นี่ไม่รู้อะไรกับเขาเนี่ยนะครับ มาพลอยบางคนก็ อยากจะสร้างคอนเทนต์เข้ามาเพื่อให้คนเข้าไปดูนะครับผมดำเนินการหมดครับดำเนินการหมดนะครับ นักข่าวโทรมาถามผมเนี่ยผม ไม่ตอบคำถาม และผมเวลาผมไลฟ์สด คลิปอยู่ใน YouTube ผมเนี่ย ใครตัดเอาไปลง ถ้าไม่ใช่มิตรผมหรือเป็น FC ผมตัดเอาไปลงไปว่าเนี่ยผมถือว่า คุณละเมิดสิทธิ์ผมนะผมไม่ได้อนุญาตคุณนะครับผมไม่ได้อนุญาตคุณ คุณตัดคลิปผมไปลงเนี่ย นะครับ ผมเสียหายนะครับ ผมไม่อนุญาตให้คุณไปตัดคลิปผมไปลงไม่ว่าคลิปสั้นคลิปยาว ยกเว้น FC ผมที่จะไปทำ สนุกสนานกันถ้าในช่องดำช่องแดงอะไรอย่างนี้ผมไม่ว่านะครับ ส่วน คนอื่น ตัดคลิปผมไปลงเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์ผมไม่ได้อนุญาตนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของผมนะครับ ปกติผมก็เป็นคนไม่เคยที่จะอยากไปค้าความไม่อยากจะไปมีคดีความกับใครนะครับผมเป็นคนด่าแล้วก็จบ ด่าแล้วก็จบนะครับ แล้วก็เป็นคนอโหสิ ดำเนินคดีครั้งแรกในชีวิตก็ฟ้องคุณอนุชิตนะครับที่ว่ามาด่าผมนะครับผมก็ไปดำเนินการ อันนั้นผมไปแถลงศาลให้บอกกับอัยการให้ ว่าผมไม่ติดใจเอาความผมอโหสิเขาแล้วนะครับ เพราะเขาไปบวชตามที่ผมแนะนำแล้วนะครับ ศาลพิพากษาจำคุก6 เดือน รอลงอาญา2 ปี ผมไม่ได้เรียกร้องทางแพ่งอะไรนะครับ แต่ถ้าผมไม่อโหสิ ไม่แถลงศาลก็คงโดนจำคุกจริงๆไม่รอลงอาญานะครับ